เมื่อหนุ่มซิงที่ไม่เคยติงนางสาวที่ไหนกลับแอบชอบสาวสุดฮอตของโรงเรียนสวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้มีชื่อเรื่องว่าโอ้ราโมนาและพ่อหนุ่มซิงของเราจะได้เปิดจุกของเขาหรือไม่ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยเริ่มเรื่องมาเราก็จะได้พบกับสาวที่มีชื่อว่าราโมนาสาวสุดเอ็กเซ็กแตกหน้าแหวกชะมัดและเราก็จะได้พบกับอังเดรหนุ่มเนิร์ดที่แอบชอบราโมนามานานแล้วแต่ก็ยังไม่กล้าเข้าไปจีบเธอสักทีและแล้วที่งานปาร์ตี้ในคืนนี้เพื่อนๆของอังเดก็ยุให้เขาเข้าไปจีบเธอพอเหล้าเข้าปากความกล้าและหน้าด้านก็เพิ่มเป็นสองเท่าหนุ่มอังเดก็มุ่งตรงสู่เป้าหมายหวังจะได้ขยายพันธุ์เดินเข้าไปสะกิดบอกตัวเธอเต้นกันไหมสาวฮอตดูท่าทางงงๆแต่เธอก็ยอมเต้นกับเขาระหว่างที่ทุกอย่างดูกำลังจะไปได้สวยแต่แล้วพ่อหนุ่มอังเดก็เกิดปวดชิงช่องขึ้นมาเขาสองจิตสองใจแต่อั้นต่อไปไม่ไหวแล้วขอตัวเธอไปเยี่ยวแต่แล้วพอเดินไปถึงชักโครกก็กลับพบกับภาพสุดสยองขวัญยิ่งกว่าหนังฆาตกรรมขี้ก้อนมหึมาอย่างกับขี้ไดโนเสาร์ไขแม่งมาขี้ไว้แล้วก็ไม่กดอังเดก็พยายามจะกดน้ำแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ผลเขาเลยตัดสินใจกูไปฉี่ข้างนอกก็ได้แต่พอเปิดประตูห้องน้ำออกมาก็พบกับสาวราโมนาด้วยความหวังดีหนุ่มอังเดก็เลยบอกเธออย่าเข้าไปเลยอีสาวก็งงมึงมาห้ามกูทำไมตอนนั้นอยู่ดีๆเพื่อนของเขาก็แทรกตัววิ่งเข้าไปในห้องน้ำเปิดฝาชักโครกอยากจะอ้วกแต่ก็ต้องพบกับขี้ก้อนมหึมามันรีบตะโกนเรียกทุกคนในงานปาร์ตี้มาดูขี้ของอังเดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ถูกตั้งฉายาว่าอังเดขี้ไดโนเสาร์อังเดพ่อตายก็เลยอยู่กับแม่แค่สองคนมีปัญหาอะไรก็พยายามจะปรึกษาเธอแต่ก็ดูเหมือนเธอจะช่วยอะไรเขาไม่ได้หลายวันต่อมามันก็มีงานปาร์ตี้อีกแล้วอีพวกเพื่อนจอมยุก็มายุเขาเหมือนเดิมถามว่าว่าไงอังเดนายจะแอมเธอหรือเปล่าอังเดนั้นหมดความมั่นใจตั้งแต่โดนล้อเรื่องขี้แต่เพื่อนยุเขาก็เลยเดินออกไปเต้นประจวบเหมาะกับตอนนั้นแม่สาวราโมนาคุยกับเพื่อนว่าเธออยากลองกินตับหนุ่มซิงก็ดูเหมือนโชคจะเข้าข้างอังเดอยู่บ้างคราวนี้เป็นฝ่ายเธอบ้างที่เข้ามาให้ท่าเขาลูบไล้กันพอเป็นพิธีจากนั้นเธอก็จูงมือเขาไปที่ห้องราโมนาไม่รอช้าจับเขาปู้ยี่ปู้ยำแต่ตอนนั้นพ่อหนุ่มอังเดก็เกิดมีหำคุณธรรมอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้เขาบอกเธอว่าเขาไม่ได้อยากแค่มีอะไรกับเธอเขาอยากคบกับเธอจริงจังราโมนาก็พยายามเล้าโลมเขาต่อแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผลไอ้หนุ่มซิงอังเดก็ได้ปฏิเสธสาวในฝันเธอก็โมโหมากที่สาวสุดฮอตอย่างเธอต้องมาถูกไอ้หนุ่มหน้าจืดปฏิเสธที่จะมีอะไรด้วยแต่หลังจากนั้นไม่รู้ว่าเธอแค้นเขาหรือยังไงสาวราโมนาก็เลยไปเป็นแฟนกับไอซิลวี่เพื่อนของเขาหนุ่มอังเดก็เลยต้องเห็นภาพบาดตาบาดใจอยู่เรื่อยไปมึงจะดูดปากอะไรกันทุกที่ต่อมาพ่อหนุ่มอังเดของเราก็ทนไม่ไหวแล้วเดินไปบอกไอซิลวี่เพื่อนของเขาว่าฉันรู้ว่าราโมนาคบกับนายเพื่อจะแก้แค้นฉันถ้านายไม่อยากเสียใจฉันว่านายเลิกกับเธอไปดีกว่าไอหนุ่มซิลวี่ก็ขึ้นสิครับนี่มึงหาว่ากูเป็นตัวสำรองเหรออีสาวราโมนาก็ยิงใส่ไฟบอกว่าอังเดแอบส่ง message หาเธอทุกคืนซิลวี่ก็เลยจัดให้อังเดไปหนึ่งหมัดหลับสบายอังเดกลับมาถึงบ้านก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แม่เขาฟังแม่เขาก็เลยอยากจะให้เขาได้ผ่อนคลายสุดสัปดาห์นั้นสองแม่ลูกก็เลยขับรถกันพาไปเที่ยวทะเลแต่แล้วเมื่อไปถึงที่ล็อบบี้ของโรงแรมอังเดก็ได้พบกับสาว reception ผมทองตาฟ้าสุดสวยอังเดได้แต่ยืนตะลึงในความงามแงะของเธอเขารวบรวมความกล้าและเดินเข้าไปจีบเธอสาวสวยคนนั้นก็บอกว่าเธอชื่ออาเนโมนา คืนนั้นหลังเลิกงานเธอก็ยอมมาเดินเล่นที่ชายหาดกับเขาแต่แล้วเธอก็บอกว่าฉันอยากให้นายรู้ไว้ว่าที่จริงแล้วฉันมีแฟนแล้วแต่ไม่เป็นไรคืนนี้เรามาสนุกกันก็พอทั้งสองคนเต้นรำกันใต้แสงจันทร์สุดท้ายเธอก็พาเขากลับไปที่ห้องและหนุ่มซิงอังเดก็ได้เปิดประสบการณ์สุดเสียวของเขาเป็นครั้งแรกช่วงเวลาแห่งความสุขที่เขาไม่อาจจะบรรยายได้ออกมาเป็นคำพูดเช้าวันต่อมาอังเดก็อารมณ์ดีสุดๆที่ตอนนี้เขาได้กลายเป็นชายเต็มตัวแต่แล้วพอเขาเดินมาถึงที่ reception ก็ไม่พบกับสาวอเนโมนาแล้วเขาเดินตามหาเธอก็มาพบเธออยู่ที่ริมสระอเนโมนาก็ได้บอกกับอังเดว่าเธอนั้นโดนไล่ออกเพราะว่าเมื่อคืนผู้จัดการเห็นว่าเขาเดินออกมาจากห้องเธอเขาไม่อยากให้เธอต้องจากไปแต่เธอนั้นมีแฟนแล้วแถมยังอยู่ไกลกันคนละเมืองสุดท้ายเขาก็ต้องจากมาพร้อมกับความเศร้าแต่เศร้าได้ไม่นานระหว่างที่นั่งรถกลับบ้านสาวราโมนาก็ได้ส่งข้อความมาหาเขาบอกว่าเธอโดนซิลวี่ตบและอยากให้เขามาหาเธอที่นี่ด้วยความหวังดีอังเดก็ได้ไปดูอาการเธอที่บ้านเธอก็ว่าเขาบอกทำไมฉันโทรหาแล้วไม่รับอังเดบอกว่าทำไมต้องรับแล้วเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันอีกอย่างฉันก็มีแฟนแล้วหรือว่าเธอหึงราโมนาก็บอกอย่างฉันเหรอจะไปหึงนายนายก็เหมือนลูกหมาที่คลั่งไคล้ฉันฉันเรียกเมื่อไหร่นายก็ต้องกระดิกหางมาอังเดก็บอกสมน้ำหน้าที่มึงโดนตบราโมนาโกรธก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะใส่ความนายบอกว่านายนั่นแหละเป็นคนที่ตบหน้าฉันดูสินายยังจะปากดีอยู่หรือเปล่าวันต่อมาอังเดมาถึงที่โรงเรียนทุกคนก็รุมประณามเขาหาว่าเขานั้นทำร้ายผู้หญิงเขากลับมาบ้านแม่เขาก็ดูว่าอาการลูกมันซึมๆอังเดก็เลยเล่าเรื่องความหนักใจให้แม่เขาฟังแม่เขาก็ถามว่าแล้วตกลงลูกชอบสาวคนไหนแม่นึกว่าลูกถูกใจแม่สาวที่เจอที่ชายหาดซะอีกอังเดคิดได้ดังนั้นจึงหาวิธีที่จะติดต่อเธอเขาโทรกลับไปที่โรงแรมและหาวิธีเอาเบอร์โทรเธอกลับมาจนได้ในที่สุดทั้งสองคนก็ได้คุยกันอีกครั้งอังเดบอกว่าเขาจะกลับไปเที่ยวที่นั่น สองสาม วันอยากจะชวนเธอมานั่งจิบกาแฟด้วยกันอเนโมนาก็ถามว่าเขาพักที่ไหนอังเดก็บอกเดี๋ยวเขาคงหาโรงแรมนอนแถวนั้นแต่เธอก็บอกว่ามานอนที่บ้านฉันก็ได้เข้าทางอังเดจึงรีบเก็บกระเป๋าตรงไปที่นั่นคืนนั้นทั้งคู่ก็ออกไปเที่ยวด้วยกันและแล้วฮอร์โมนความหงีก็พุ่งทะลุประหลอดทั้งสองคนพากันไปจัดในห้องน้ำหญิงถึงแม้จะโดนกาดจับได้แต่ก็คุ้มคืนนั้นอังเดก็บอกกับเธอว่าเขาเบื่อที่จะเป็นตัวสำรองอีกต่อไปแล้วแต่อเนโมนาก็บอกว่าเธอนั้นมีแฟนอยู่แล้วถึงแม้แฟนของเธอนั้นจะแก่กว่าแต่เขาก็มีทั้งเงินทั้งความมั่นคงเธอทิ้งเขาไม่ได้ทั้งสองคนก็ทะเลาะกันเธอจึงไล่ให้อังเดกลับไปหลังจากกลับมาเรียนสถานการณ์ชีวิตของอังเดก็ยังไม่ดีขึ้นอีสาวราโมนาก็ยังคงตามรังควานเขาปล่อยข่าวว่าเขาเป็นเกย์และแอบอัดถั่วดำกับเพื่อนสนิทเขาตอนนี้ชีวิตของหนุ่มอังเดก็ดูเหมือนจะอยู่ในมรสุมสาวที่เขาชอบก็ทิ้งเขาไปเขาพยายามปรึกษาทั้งจิตแพทย์และบาทหลวงแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ดีขึ้นแต่ก็ดูเหมือนจะมีแม่สาวคาร่าคนนี้ที่ยังยอมฟังเขาบ่นปัญหาชีวิตแต่แล้วคืนนั้นทั้งสองคนที่อยู่ในอาการเมาอีสาวคาร่าก็จัดการยัดเยียดความเป็นเมียให้กับอังเดรเขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนโดนหมีข่มขืนพอเขารู้สึกตัวเขาก็รีบวิ่งหนีออกมาจากบ้านเธอเช้าวันต่อมาอาลินเพื่อนสนิทของเขาก็มาหาเขาที่บ้านและบอกว่าเราจะปล่อยให้เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ไม่ได้อังเดตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่เขาไม่ยอมจะตกเป็นเครื่องมือของอีสาวราโมน่าอีกแล้วเขาจัดการเปลี่ยนแปลงตัวเองอัพโปรไฟล์ให้ดูดีแต่งตัวให้ดูเฟี้ยวตัดผมให้ดูจ้าบและแล้วก็ดูเหมือนอีสาวราโมน่าจะแอบมาดู story ของเขาอังเดรู้ทันทีว่านี่ถึงเวลาแล้ววันนั้นเขาจึงไปที่ร้านคาเฟ่พร้อมกับลุคใหม่สาวๆทุกคนก็มองเขาตาเป็นมันรวมทั้งอีสาวราโมน่าก็ดูเหมือนจะอยู่ในมนต์สะกดของเขา สุดท้ายตอนนี้ก็กลายเป็นเธอที่เป็นฝ่ายกระดิกหางมาหาเขาตั้งแต่นั้นเธอกับเขาก็กิ๊กกันเรื่อยมาอังเดจัดการแก้แค้นไอซิลวี่โดยแอบเขียนจดหมายรักให้คาร่าซิลวี่ก็งงบอกใครจะชอบมึงอีช้างน้ำมันปากดีแบบนี้ก็เลยโดนเธออัดเข้าให้ก็เป็นอันว่าเขาสามารถแก้แค้นไอซิลวี่ได้สำเร็จเย็นนั้นเขาพาแม่สาวราโมน่ามาเดทแต่ดูเหมือนในอีกใจหนึ่งเขาก็ยังแอบคิดถึงแม่สาวอเนโมนาหลังจากคืนนั้นราโมน่ากับเขาก็ได้เป็นแฟนกันคบกันหวานชื่นดูบดื่มไปทุกที่แต่ปรากฏว่าในวันนั้นระหว่างที่เขาออกไปเดินเล่นกับสาวราโมนาอยู่ดีๆแม่สาวอเนโมนาก็ส่งข้อความมาหาเขาบอกว่าเธอกำลังจะมาถึงที่เมืองนี้ในอีกหนึ่งชั่วโมงอังเดพยายามคิดหาข้ออ้างที่จะออกไปหาเธอแต่เขาก็คิดไม่ออกก็เลยบอกสาวราโมนาไปตรงๆบอกว่าฉันมีแฟนอีกคนและต้องไปรับเธอที่สถานีรถบัสแต่ราโมนากลับนึกว่าเขาพูดล้อเล่นนึกว่าอังเดนั้นปวดขี้แล้วก็มีข้ออ้างเธอจึงยอมปล่อยให้เขามาอังเดรีบไปรับเธอที่สถานีรถบัสทั้งคู่เจอกันก็จูบกันหวานชื่นอังเดพาเธอกลับมานอนที่บ้านของเขาโดยระหว่างนั้นอีสาวราโมนาก็พยายามส่งข้อความมาหาเขาถามว่าเขานั้นทำอะไรอยู่อังเดพยายามถามแม่ของเขาว่าเขาจะทำยังไงดีเขาเลือกไม่ถูกว่าเขาอยากจะอยู่กับใครสุดท้ายเธอก็แนะนำให้เขาทำตามเสียงหัวใจของตัวเองคืนนั้นอังเดก็ได้รำลึกความหลังกับแม่สาวอเนโมนากันอย่างดูดดื่มตกดึกคืนนั้นราโมนาก็ได้มาหาเขาที่บ้านเขาได้แอบย่องลงไปหาเธอแล้วก็ได้บอกความในใจอังเดนั้นบอกเลิกกับสาวราโมนาเธอเสียใจมากแต่สุดท้ายเรื่องราวของทั้งคู่ก็คงต้องจบลงเพียงแค่นี้หนังตัดมาอีกทีตอนนี้อังเดกลายเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเขาเป็นนักเขียนชื่อดังและใช้ชีวิตอยู่กับสาวอเนโมนาอย่างมีความสุขคืนนั้นเขานัดพบกับเพื่อนซี้เก่าอย่างอลินไปถึงร้านเหล้าเขาก็จัดการเช็คอินพอไออลินได้สาวก็ขอตัวกลับไปก่อนแต่แล้วตอนนั้นอังเดก็ได้พบกับใครคนหนึ่งใช่แล้วเธอก็คือแม่สาวราโมนาที่ไม่ได้เจอกันหลายปีเธอพูดจายั่วยวนเขาจนอังเดนั้นกลัวใจตัวเองเขาจึงขอตัวที่จะโบกรถกลับบ้านก่อนที่จะเกิดเรื่องอะไรเกินเลยแต่ราโมนาก็บอกว่าเธอจะไปส่งเธอบอกว่าเธอนั้นแต่งงานแล้วไม่ต้องกลัวว่าเธอจะทำอะไรเขาอังเดจึงยอมนั่งรถไปกับราโมนาระหว่างทางราโมนาก็พยายามอวดผัวของเธอบอกว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้แถมรวยอีกด้วยแต่ดูเหมือนจะอวดยังไงอังเดก็ไม่สนใจเขามัวแต่พิมพ์ไลน์หาสาวไอเนโมนาที่เขารักจนอีสาวราโมนานั้นเกิดอิจฉาขับรถชวัดเฉวียงจะพากูไปตายสุดท้ายอังเดก็ได้บอกให้เธอนั้นจอดรถและถามว่าเธอมีเรื่องอะไรเล่าให้เขาฟังได้เธอบอกว่าจริงๆแล้วชีวิตแต่งงานของเธอนั้นไม่ได้มีความสุขและเธออดคิดไม่ได้ถ้าหากว่าเรานั้นยังคบกันอยู่ชีวิตเธอจะมีความสุขมากแค่ไหนลาโมนานอนลงไปหนุนตักเขาจากนั้นเธอก็จัดการเป่าปี่ให้กับอังเดอังเดนั้นหมดแรงที่จะขัดขืนอังเดรู้สึกผิดและคิดที่จะบอกความจริงทุกอย่างให้อเนโมนาฟังแต่แล้วเมื่อเขากลับไปถึงบ้านก็ต้องพบข้อความในคอมพิวเตอร์ที่เธอเขียนไว้ว่าเธอได้ตัดสินใจทิ้งเขาและจากไปแล้วในระหว่างที่พ่อหนุ่มอังเดกำลังนั่งร้องไห้เสียใจอยู่นั้นอยู่ดีๆก็มีเสียงประหลาดจากใครคนหนึ่งพูดกับเขามันจัดการวาร์ปตัวอังเดไปอยู่ที่แม่น้ำเสียงประหลาดนั้นบอกว่ามันคืออังเดเองจากโลกอนาคตอังเดจึงถามมันว่าแกจะวาร์ปพาฉันไปไหนก็ได้เหรอเขาจึงขอร้องให้มันพาเขาวาร์ปกลับไปที่ปาร์ตี้วันนั้นและจัดการชกหน้าไอซิลวี่ก่อนที่มันจะได้เป็นแฟนกับราโมนาและหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องโอราโมนาหนังเรื่องนี้ไม่ค่อยมีสาระอะไรนะครับไม่ต้องไปสนใจตรรกะมันมากถ้าใครอยากดูหนังเรื่องเต็มก็ไปหาดูใน Netflix กันได้สำหรับภาพยนตร์เรื่องโอราโมนาออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปเพียง สี่จุดเก้า คะแนนและ Audience Score จากเว็บไซต์ Rotten Tomato ไปเพียง สามสิ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครดูหนังเรื่องนี้แล้วก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยสิครับว่าหนังมันจะสื่ออะไร แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตมิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสับเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ